วันนี้เราจะไปจับ อ่า อะไรดี คาโน่ดีกว่า เรายังไม่มีคาโน่เลย คาโน่นี่ต้องกินเนื้อนะครับ กินเนื้อ เตรียมเนื้อไปก่อน ขอเนื้อหน่อย อันนี้เราไปแอบจับมานะครับ แอบจับมา แอบฟาร์มเหล็ก อะไรมาบ้างนิดหน่อย เราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลย อะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อ ออกหน่อยครับ ออกหน่อยครับ อ่า เราจะเนื้อลูกดอกยาสลบ อยู่ไหนวะ อืม อ๋อ นี่นะครับ นี่ ไอ้คาโน่ อ่านเดี๋ยวเราค่อยมาคาบอยู่บ้านเอานะครับ เราเอาอะไรไปดี เอานี้ไปดีกว่า ไปเลย เดี๋ยวตัดตอนไปเจอคาโน่เลยก็แล้วกันครับ อ่า เจอแล้วนะครับ เวล เลเวลเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยี่สิบเจ็ดพอดีเลย เก็บกัน เก็บ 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 เอ้ย ทีเล็ก มาทำไมเนี่ย มานี่ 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 ตามมา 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 เราต้องไปที่โล่งๆนะครับ รู้สึกว่าแถวนี้ไม่ปลอดภัย เฮ้ย ไปไหน ยิงตูดไปดอกหนึ่ง ยิงตูดไปอีกดอกหนึ่ง ยิงไปอีกดอกหนึ่ง โดนหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อ หนีแล้วนะครับ หนีแล้ว หนีแล้ว หนีหรือเปล่า โอ้ ล่วง เรียบร้อย เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ ให้ทำอะไรไหม เฮ้ย ลิง เฮ้ย โอ้ เลเวลยี่สิบหกเลย ติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อน ติดไว้ ติดไว้ วันนี้เราจะมาจับคาโน่นะครับ อ้าว ลืมเนื้อ อ๋อ มีอยู่ ใส่เข้าไปนะครับ เหลือสัก สองพันหก สองพันห้าแล้วกัน รอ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  เราไปฟาร์มเนื้อรอละกัน ขอฟาร์มเนื้อหน่อย ไอเต่า ไอเต่า นกเรานี่โหดมากนะครับ กัดทีเดียวตายเลย หรือมันเป็นเพราะเลเวลน้อย ฟาร์มเนื้อยาวๆ ฟาร์มเนื้อยาวๆ ไอทีเล็ก กัดไปทีนึง โอ้เลเวลสิบสามเลย เราจะเอาดีไหม เราจะตายหรือเปล่า เราต้องการเนื้อ เนื้อเยอะๆ อ๋อ เลเวลต้องสิบแปด เฮ้ย ไอตัวนี้มาได้ไงวะ อ๋อ ตัวนี้สิบเก้าด้วย เต็มนะ เต็ม เต็มแบบเต็มเลย มันคีบไม่ได้เนี่ยดิ เฮ้ย มันทำอะไรเฮ้ย อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้คาโน่มาแล้ว คาโน่ คาโน่ เราใช้อ่านอะไรวะ ครับอยู่ไหนเนี่ย เหล็กหนังนะครับ อย่าไป อัพให้กัน พอไหมอะ กลัวไม่พอ ไปเลย มาตามมาตามมาตามมา เดี๋ยวฟาร์มเลเวลไปด้วยนะครับ ก็จะถึงบ้าน เรื่อยๆ เดี๋ยวตัดไปตอนถึงบ้านเลยแล้วกันนะครับ เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ เจ้าคาโน่ เดินเร็วเหมือนกันนะนี่ เฮ้ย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 ใจเย็น สวัสดีสมาชิกใหม่กันหน่อย อืม จอดไหนดี จอดไหนดี จอดนี่เลยแล้วกัน วันนี้เราก็ได้คาโน่มานะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้สวัสดีครับ